สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูหน่อยอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้เรามาพบกันในเรื่องคำที่มีอักษรนำค่ะ เด็กๆอยากเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าอยากเรียนรู้ เราไปเรียนกันเลยค่ะ สำหรับเนื้อหาในบทเรียนนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆได้เรียนรู้ในเรื่องของ ความหมายคำที่มีอักษรนำ อักษรนำพยางค์เดียว ตัวอย่างคำหอนำและอนำ และแบบฝึกหัดค่ะ เรามาดูความหมายของคำที่มีอักษรนำกันนะคะ คำที่มีอักษรนำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว ประสมสระเดียวกัน มีทั้งที่ออกเสียงพยางค์เดียวและสองพยางค์ เรามาดูการทายภาพกันก่อนนะคะ เด็กๆเห็นภาพไหมคะ ภาพที่เด็กๆเห็นนั้นเขาเรียกว่าอะไร เด็กๆลองดูนะคะ คุณครูจะให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ ว่ารูปภาพที่เด็กๆเห็นนั้นคืออะไร ตอบกันได้ไหมคะ เรามาดูเฉลยกันค่ะ สิ่งที่เด็กๆเห็นเราเรียกว่าหยากไย่ค่ะ ตอบกันได้ไหมคะ บ้านเราเห็นเยอะแยะเลยนะคะ นักเรียนตอบได้ไหม ตอบได้เก่งมากเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูภาพที่2กันนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ รูปภาพที่คุณครูนำมาให้เด็กๆนั้น เป็นรูปภาพอะไรนะคะ ใช้ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วนะคะ ตอบได้ไหม เราเรียกว่าอะไรนะคะ คำตอบคือ หมอนนั่นเองค่ะ ตอบกันได้ไหมคะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากค่ะ เรามาดูภาพที่3ต่อกันเลยนะคะ เด็กๆเห็นไหมรูปภาพที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดูนั้นคืออะไร เด็กๆชอบกินกันไหมคะ ภาพนี้ ให้เวลาเด็กๆคิดค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ทำจากข้าวเหนียว คำตอบคือ ข้าวหลามค่ะ เด็กๆชอบทานกันไหมคะ ถ้าชอบปรบมือให้กับตัวเองค่ะ เรามาดูภาพต่อไปกันเลยนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ รูปที่คุณครูนำมา รูปนี้เป็นรูปอะไร ตัวสีเขียวๆเป็นสัตว์ ชนิดหนึ่ง ตาโตๆ เด็กๆชอบหรือว่ากลัวคะ ตอบกันได้ไหมคะ ให้เวลาเด็กๆคิดคำตอบค่ะ คำตอบคือหนอนนั่นเองค่ะ ตอบกันได้ไหมคะ ถ้าตอบได้ปรบมือให้กับตัวเองค่ะ ต่อไปเรามาดูเฉลยคำทายกันนะคะคำทายจากรูปภาพนะคะ ที่เราทายกันมานะคะ มีอยู่4ข้อ4คำตอบด้วยกันนะคะ คำแรกคำว่าอยากไย่ นะคะคำที่2คำว่าหมอน คำที่3คำว่าข้าวหลามและคำที่4คำว่าหนอนเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าคุณครูจะทำตัว หนังสือสีแดงไว้นะคะเด็กๆเห็นไหมคะ ทั้ง4คำนี้นะคะคำว่าอยากย่ายก็มีตัวหอหีบ นำตัวยอยักษ์นะคะคำว่าหมอนก็จะมีตัวหอหีบนำมอม้านะคะคำว่าข้าวหลามก็จะมีหอหีบนำลอลิงนะคะและคำว่าหนอนนะคะก็จะมีตัวหอหีบนำตัวนอหนูค่ะ ทีนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของอักษรนำนะคะที่ แบ่งออกเป็นอักษรนำพยางค์เดียวและอักษรนำสองพยางค์นะคะในบทนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของอักษรนำที่ออกเสียงพยางค์เดียวนะคะก็คือคำที่มีหอหีบนำอักษรต่ำนะคะซึ่งได้แก่ตัวงองูนอหนู ยอหญิง มอม้า ยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวนค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำที่มีหอหีบเป็นอักษรนำกันนะคะ มีคำว่าหงาย เหงา แหงน ย่า ใหญ่ หน้า หนีบ เหนื่อย หมี หมอ หยด หยิบ หยุด เหรียญ หลาย หลุด ไหว้ หวาน หวีด แหวน หลงไหล เหลวไหล นกหวีด ผู้หญิง คำที่มีหอหีบเป็นอักษรนำที่คุณครูอ่านให้เด็กๆฟังนั้นนะคะจะมีคำที่เป็นหอหีบเป็นอักษรนำทั้งหมด8ตัวด้วยกันนะคะก็คือหอหีบนำงองูนะคะหอหีบนำนอหนูนะคะหอหีบนำยอหญิงหอหีบนำมอม้าหอหีบนำยอยักษ์หอหีบนำรอเรือหอหีบนำลอลิง และหอหีบนำวอแหวนค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างคำที่มีอนำนะคะ ซึ่งมีแค่4คำเท่านั้นเองนะคะคำที่มีอนำได้แก่คำว่าอย่า คำว่าอยู่ คำว่าอย่าง และคำว่าอยากค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้คำที่มีหอหีบเป็นอักษรนำและออ่างเป็นอักษรนำแล้วนะคะ เราก็จะมาทำแบบทดสอบกันค่ะ แบบทดสอบนี้คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ เติมคำลงในช่องว่าง ให้เป็นคำที่มีความหมาย นะคะ โดยครูมีคำมาให้เด็กๆทั้งหมด 6 คำนะคะ และก็ให้เด็กๆนั้นเติมคำลงไปในช่องว่างนะคะ ให้ได้คำที่มีความหมายนะคะ ข้อที่1นะคะ คุณครูมีคำว่านกให้นะคะ แล้วให้เด็กๆหาคำมาเติมข้างหลังนกอะไร นะคะคำที่2นะคะคำว่าผ้า คุณครูมีคำว่าผ้าให้เด็กหาคำมาเติมข้างหลังคำว่าผ้านะคะคำที่3นะคะ คุณครูมีคำว่าข้าวมาให้ แล้วให้เด็กๆหาคำมาเติมข้างหลังคำว่าข้าวนะคะคำที่4คุณครูมีคำว่าตัวมาให้ แล้วให้เด็กๆหาคำมาเติมข้างหลังคำว่าตัวนะคะคำที่5คำว่าอด นะคะแล้วให้เด็กๆหาคำมาเติมในช่องว่าง ข้างหลังคำว่าอดนะคะ และคำว่า6คำที่6นะคะ คุณครูมีคำว่าไฟมาให้ แล้วให้เด็กๆหาคำมาเติมข้างหลังคำว่าไฟค่ะ เด็กๆลองคิดดูนะคะ ว่าจะหา คำอะไรมาเติมให้ได้เป็นคำที่สมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเฉลยพร้อมกันค่ะ ตอนนี้ให้เด็กๆใช้ความคิดของตัวเองทำแบบทดสอบทั้ง6ข้อนี้ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูเฉลยแบบทดสอบกันค่ะ เด็กๆทำได้ไหมคะ เราลองมาดูนะคะ ว่าคำตอบของเด็กๆนั้นตรงกับของคุณครูหรือเปล่านะคะ มาดูกันเลยค่ะคำที่1นะคะคำว่านก เด็กๆจะเติมคำว่าอะไรลงไปจึงจะเป็นคำที่มีความหมายนะคะ นกอะไรคะคำที่1นก หวีดค่ะ นะคะเด็กๆเติมคำว่าหวีดลงไปคำนี้ก็จะกลายเป็นคำใหม่ขึ้นมาคือคำว่านกหวีดนะคะ คำที่2คำว่าผ้า เด็กๆจะเติมคำอะไรลงไปคะมันจึงจะเป็นคำใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งคำแล้วก็มีความหมายด้วยนะคะ เราเติมคำว่าไหมค่ะนะคะคำนี้จะเป็นคำใหม่ขึ้นมาคำว่าผ้าไหม นะคะ ต่อไปคำที่3ค่ะ ข้าวค่ะ เด็กๆเติมคำว่าอะไรลงไปคะ เติมคำว่าหลามค่ะ กลายเป็นคำว่าข้าวหลามนะคะ ต่อไปคำที่4ค่ะคำว่าตัว เด็กๆจะเติมคำว่าอะไรลงไปคะ จึงจะเป็นคำใหม่ ตัวอย่างค่ะ เติมคำว่าอย่างลงไปนะคะ คำที่5ค่ะคำว่าอดเด็กๆเติมคำว่าอะไรลงไปคะ อยากค่ะ กลายเป็นคำว่าอดอยากนะคะต่อไปคำที่6ค่ะคำว่าไฟเด็กๆจะเติมคำว่าอะไรลงไปคะจะกลายเป็นคำที่มีความหมาย ไฟไหม้นั่นเองค่ะเด็กๆตอบได้เหมือนคุณครูไหมคะ ทั้ง4ข้อนี้ทั้ง6ข้อนี้ค่ะเด็กๆตอบได้เหมือนคุณครูไหม นะคะเรามาอ่านทบทวนกันก่อนนะคะคำที่เราเติมลงไปนะคะจะกลายเป็นคำใหม่ทั้ง6คำได้แก่คำว่านกหวีด ผ้าไหม ข้าวหลาม ตัวอย่าง อดอยาก ไฟไหม้ ได้ไหมคะ ปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะเก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ ร้องกันอีกแล้วค่ะทีนี้เราจะร้องไปนะคะพร้อมกับเพลงเลยนะคะพร้อมกับเนื้อเพลงเพราะๆกันเลยนะคะเราไปฟังกันเลยค่ะ
อักษรนำอักษรนำเด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบอยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมันออ่างนำมีอยู่สี่คำอย่าอยู่อย่างอยากจำเอาไว้มีอยู่สี่คำอย่าอยู่อย่างอยากอักษรนำอักษรนำเด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบอยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน หอหีบนำอักษรแปดตัวหญิงหยิบแหวนรู้หอหีบนำอักษรแปดตัวนี้มีเหงื่อไหล อักษรนำ อักษรนำเด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบอยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมันอักษรนำอักษรนำเด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบอยู่หน้ ใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน
เป็นยังไงกันบ้างคะ เพราะไหมคะเด็กๆ ถ้าเพราะปรบมือดังๆให้กับครูหน่อยหน่อยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆคงจะเข้าใจนะคะสำหรับคำที่มีอักษรนำนะคะ ออกเสียงพยางค์เดียวนะคะ ที่คุณครูนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันในคลิปนี้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจนะคะ เด็กๆก็กลับมาย้อนดูคลิปวิดีโอของคุณครูใหม่ได้นะคะ แล้วก็ฝึกอ่าน ฝึกเขียน ฝึกท่องบ่อยๆนะคะ แล้วจะทำให้เด็กๆนั้นเข้าใจมากขึ้นนะคะ และคุณครูจะนำความสนุกนำความรู้มาให้เด็กๆใหม่ในคลิปหน้า แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ